สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 702 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ ภาพที่ท่านเห็นนะไม่ได้เป็นเหตุอะไรนะจริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยมันเกิดลมพายุเนาะพัดนะที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยโรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะก็ได้รับความเสียหายนะผมก็เลยขออนุญาตถือโอกาสนะประชาสัมพันธ์ ว่าตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลอุตรดิตถ์เนี่ยเขาก็เปิดช่องทางนะให้ทำบุญนะฮะจริงๆการทำบุญตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเราด้วยนะเพราะมันสามารถไปลดหย่อนภาษีนะฮะภาษีนะอันนี้ก็เป็นช่องทางนะฮะเป็นช่องทางที่ ของโรงพยาบาลเลยนะก็คือท่านอาจจะไปดูที่ Twitter ก็ได้หรือแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้นะก็คือเป็นช่องทางการบริจาคเงินที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะ สามารถลดหย่อนภาษีได้2เท่าหมายความว่าท่านบริจาคไปเนี่ยก็ได้รับการลดหย่อนภาษีโดยสแกน QR code ตรงนี้ สแกน QR code เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมี ให้เขาเรียกว่าส่งข้อมูลนะฮะโดยตรงกับสรรพากรหมายความว่านะข้อมูลในการบริจาคของท่านเนี่ยนะฮะมันก็จะส่งตรงไปที่สรรพากรเลยแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะตอนเสียภาษีปีหน้านะท่านก็ลดหย่อนได้2เท่านะอันนี้สำหรับนะก็คงจะถูกใจชาวคริปโตที่อาจจะต้องเสียภาษีปีหน้านะด้วยเงินก้อนโตอยู่พอสมควรก็เปิดทำบุญนะอันนี้ทำบุญได้บุญ2เด้งนะ ก็เป็นบุญกุศลจริงๆบุญกุศลเนี่ยมันต้องทำก่อนนะไม่ใช่ว่าหลายคนบอกว่าเนี่ยนะสาธุขอถูกวันที่1แล้วจะทำนั่นทำนี่มันไม่ถูกหรอกฮะมันต้องทำก่อนบุญมันต้องทำก่อนไม่ใช่ ไปสาธุแล้วบอกว่าจะทำทีหลังนะมันไม่ใช่อันนี้ก็เป็นบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะก็ถือว่าเสียหายเยอะอยู่พอสมควรนะเมื่อวานนี้ลมแรงจริงๆฮะ เนี่ยนะฮะห้องรักษาพยาบาล เสียหายเยอะแยะแล้วเครื่องมือแพทย์เนี่ยก็ไม่ใช่ราคาถูกๆนะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยแล้วก็ขอบคุณนะ ท่านที่แจ้งข่าวสารนี้มานะอันนี้ก็อนุโมทนาอ่ะมาสู่เรื่องของเรานะฮะ จริงๆตัวเรื่องแผนการ peg เนี่ยนะผมก็พูดหลายครั้งนะว่าแผน peg เนี่ยถ้าเกิดมันเสนอเนี่ยนะโดยไม่ได้เกิดจากนะไม่ได้เกิดจากนะฮะ เจ้าของนะไม่ได้เกิดจากเจ้าของเนี่ยเขาจะเสนอผ่านใครก็ไม่รู้อ่ะอาจจะ เสนอผ่านเวกัสนะเสนอผ่านบรรดา dev ก็ได้นะแต่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของนะถ้าเกิดแผน peg เนี่ยนะฮะมันเกิดจากคนในชุมชนเนี่ย ผมบอกเลยนะฮะแผนนี้เนี่ยมันจะถูกวีโต้โหวตโนหรือนะฮะงดออกเสียงนะเพราะอะไรฮะเพราะว่า ผมจะย้อนเท้าทุกครั้งนะฮะว่าจริงๆแผน peg เนี่ยมันผ่านมาตลอดนะโดยผ่านมาจนถึงวันนะฮะก็คือเดือนพฤษภาปีที่แล้ว นะฮะแผนสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือแผนของดันแคนนะส่วนแผนของตัวRedline Crypto เนี่ยนะฮะก็ผ่านแบบเฉียดฉิวนะไม่ได้ผ่านแบบเอกฉันท์นะ ผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเจ้าของเนี่ยนะฮะเขาไม่ peg นะเขายังไม่พร้อมนะเขายังไม่ peg เนี่ยบรรดา node ที่มีอำนาจโหวตสูงๆเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Allnode ก็ดีหรือ node อื่นก็ดีเนี่ยเขาจะไม่โหวตให้หรอกครับนะเมื่อก่อนเขาโหวตให้จริงฮะตั้งแต่วันที่คุณคริสเนี่ยนะมาเป็น CEO Terraform Lab ในเดือนพฤษภาปีที่แล้วเนี่ยนับแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยแผนโหวตเนี่ยโดนคว่ำตลอดนะดันแคนเองเนี่ยก็ยังถอยเลยนะแล้ว Redline Crypto เนี่ยก็ไปหาเหตุผลมาแล้วนะก็คือมันมี3เหตุผลด้วยกันที่ยังไม่ peg ตอนนี้ก็คือข้อที่1นะ ปัญหาคดีความระหว่าง Terraform Lab นะกับตัว SEC นะยังไม่จบนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย SEC เนี่ยขอเสนอศาลนะในการปรับนะ 5,300 ล้าน ซึ่งมากมายมหาศาลมากกว่า Binance ที่ถูกปรับไป 4,300 ล้านอีกนะแล้วก็มากกว่าตัว Ripple นะ 1,800 ล้านนะตัว SEC เสนอมาอย่างนั้นเนี่ย Terraform Lab ก็เสนอยินยอมที่จะเสียค่าปรับที่ 1 ล้านเท่านั้น ทำให้นะศาลเนี่ยบอกว่างั้นก็ไปไกล่เกลี่ยกันให้มันจบก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไก่ไม่ได้เนี่ยนะคือมันต่างคนก็ต่างแข่งนะไอ้นั่นก็ 5,000 ไอ้นี่ก็ ล้านหนึ่งเนี่ยนะผลสุดท้ายศาลต้องตัดสินนะพอศาลตัดสินออกมาเนี่ยก็คือที่สุดนะหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการอุทธรณ์อีกประเด็นหนึ่งก็คือกฎหมายไมก้าของสภาพยุโรปนะกฎหมายไมก้าสภาพยุโรปเนี่ย จะบังคับใช้กลางปีนี้ก็คือกรกฎาไปแล้วนะประเด็นปัญหาก็คือว่ากฎหมายของ stablecoin ที่ขึ้นไปอยู่วุฒิสภาเนี่ยก็ยังอยู่ในชั้นเขาเรียกว่าแปรญัตติกรรมาธิการหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบแต่มันพ้นจากสภาล่างขึ้นไปแล้วนะปัญหาก็คือสภาสูงเนี่ยถ้าเขามองว่านะจะแบน stablecoin แบบอัลกอริทึมเนี่ยตัวเนี้ยนะฮะ USDC Luna C เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะ peg กันในสหรัฐอเมริกาได้นะก็ต้องไป peg นอกสหรัฐอเมริกาแต่อย่าลืมนะฮะว่าตัวทรัพย์สินเนี่ยที่ใช้จริงๆเนี่ยตัว Binance เองเนี่ยเขาก็มีแค่ Binance US ใช่ไหมฮะส่วน Binance Global เนี่ยก็เทรดนอกนั้น มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องอ่ะแต่ส่วนใหญ่ถ้า SEC เนี่ยนะฮะจะเล่นก็มักจะเล่นขนาดนะฮะจัสตินซันแค่บินเข้าบินออกนี่ก็ยังฟ้องเลยอย่างที่บอกนะเขาฟ้องทุกอย่างฮะเขาฟ้องแม้กระทั่งมดเดินข้ามประเทศเขาก็ฟ้องฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกเลยว่าผมมองดูว่าเจ้าของเนี่ยเขารออยู่นะฮะ2เรื่อง3เรื่องนั่นแหละที่คุณ Redline Crypto เผยออกมาให้เราเห็น นะฮะเพราะว่าปรากฏการณ์ตรงนี้เนี่ยถ้าตาม คลิปผมมาแล้วผมทำข่าวตรงนี้มาอยู่เรื่อยๆเนี่ยผมตามเรื่องพวกนี้มาเนี่ยมันค่อนข้างตามกันทุกวัน มันเลยเห็นภาพใหญ่นะมันจะต่างกับคนที่ มาดูบ้างนะเข้ามาเยี่ยมชมบ้างนะกับคนที่ดูมาทุกวันตั้งแต่วันล่มอ่ะจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็เลยพูดถึงไงว่าตัว Luna Sea เนี่ยถ้า peg ยังไงมันก็เกิน1บาทเพราะว่าก่อนที่มันจะเผา USTC เนี่ยนะฮะมัน peg กันเนี่ยมันอยู่ที่1เซนถึง3เซนนะเพราะมูลค่ามันอยู่ที่2เซนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ปัญหาก็คือว่าพอหลังจากที่เผา800ล้าน USTC ไปแล้วเนี่ยมันเป็นผลให้เวลา peg อ่ะมูลค่าของ Luna Sea เนี่ยมันเกินอย่างที่ตัว Google พยากรณ์อ่ะ Google พยากรณ์ว่าถ้าเกิด Bitcoin ทำ halving ไปแล้วแล้วมีเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ Luna Sea เนี่ยนะฮะเหวี่ยงขึ้นไปถึง10เซนนะ10เซนหรือตีเป็นเงินบาทก็3บาท50สตางค์เนี่ยอันนี้แต่ต้อง peg นะ ถ้าไม่ peg ไม่ถึงนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยอีกประเด็นหนึ่งสำคัญเลยเนี่ยก็ต้องดูแนวโน้มว่าประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยนะที่จะมานะเป็นทรัมป์แต่ที่แน่ๆเนี่ยหลายสำนักโพลก็บอกทรัมป์แน่นอนนะเพราะถ้าคุณโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์เนี่ย เขาเรียกว่าเตะตัดขาไบเดนอยู่อย่างนี้แล้วทรัมป์ก็พูดเลยนะบอกว่าถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีเขาจะลดภาษีนะแล้วเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูก็อเมริกานี่จะยินดีมากเลยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดูต่อไปนะวันนี้อีลอนเองเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องปัญหาหนี้สินนะที่จะต้องเร่งแก้ไขหลังจากนี้แหละมันจะมีเรื่องที่โคตรมหัศจรรย์แล้วต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าตัวทรัมป์เองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างที่จะ hardcore แล้วก็ตัดสินใจเร็วฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูตอนนั้นนะฮะเราจะเห็นว่า เขาจะทำอะไรนี่เขาค่อนข้างเด็ดขาดนะเช่นเวลาเขาจะไปคุยนะเราจะเห็นภาพนะ ไปชนไหลไปจับมือนะกับเจ้าชายซาอุนะฮะกับปูตินนะกับสีจิ้นผิงนะไป จับมือกับคิมนะคือเขาค่อนข้าง friendly นะแล้วค่อนข้างที่จะมีเพื่อนฉะนั้นเนี่ยฝั่งทางกลุ่มบริกส์เนี่ยเขาก็เลยรีบนะเพราะว่าถ้าเกิดตัวทรัมป์มาเนี่ยนะแผนการที่จะล้มนะดอลลาร์สหรัฐก็จะแป๊ก นะพอแป๊กปั๊บมันก็จะถูกยื้อไปอีก4ปีฉะนั้นเขาไม่อยากให้ทำขึ้นมาเป็นตอนนี้เพราะว่าเพื่อนกันเนาะเอาเพื่อนมาเป็นประธานาธิบดีมันก็จะยากนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัว Luna Sea USDC เนี่ยก็ยังคงดูไปอยู่ใน3ปัจจัยนี้นะฮะยังไง จนแล้วจนรอดเนี่ยผมก็ว่าสักครั้งหนึ่งเนี่ยเขาต้องจัดสักรอบหนึ่งคือต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าเจ้าของเนี่ยนะฮะเขาต้องจัดสักรอบ เอ้าก่อนหมด bull run เนี่ยมันต้องปั๊มสักรอบหนึ่งนะไม่งั้นไม่ได้ตังค์ไอ้ที่เผาไปเนี่ย เผาแบบเป็นวรรคเป็นเวรคืนนะ คุณเผาไปเท่าไหร่ล่ะเป็นเงิน 2,000 เท่าไหร่เกือบ500ล้านบาทแล้วมั้งนะคุณต้องเอาเงินคืนสิฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณปัญหาคือเรารอได้หรออันนี้ประเด็นนะก็ต้องดูไปฮะอันนี้เป็นเรื่องการโหวตซึ่งเป็นสำนักข่าวคนตุรกีนะฮะซึ่งเป็น ลูน่าซีชุมชนตุรกีอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งฮะตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Grayscale นับตั้งแต่อนุมัติ spot Bitcoin ETF เนี่ย เขาเพิ่งจะซื้อเป็นครั้งแรกฮะ คือเดิมเนี่ยนะฮะตัว Grayscale เองเนี่ยคือเขาถือบิตคอยเนี่ยแทนคนอื่นอยู่ 200,000 บิตคอย หลังจากนั้นมาเนี่ยเขาก็ทยอยลินนะให้กับเจ้าของที่แท้จริงเหมือนเอาง่ายๆนะครับผมเป็นธนาคารเนี่ยผมอยากจะมีบิตคอยนะแต่ผมซื้อไม่ได้นะผมก็ไปฝากให้ Grayscale เนี่ยซึ่งเขาซื้อได้เนี่ยนะฮะเขาก็ซื้อเก็บไว้ในช่วงตลาดหมีอ่ะนะก็สอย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 เก็บบิตคอยราคาถูกไว้ แล้วราคาบิตคอยพอหลัง spot บิตคอยอนุมัติเลยก็เกลี่ยฮะเกลี่ยให้กับเจ้าของที่แท้จริงมันก็เลยเป็นลักษณะการขายหลายคนก็มองว่าขายใช่ไหมแต่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็มองว่ามันเป็นการลินเหมือนคล้ายๆเหมือนเอาง่ายๆเขาเรียกว่าจัดการพอร์ตนะให้มันไปอยู่กับเจ้าของที่แท้จริง พอหลังจากที่ผ่านมานี่นะ78 วันนะนับตั้งแต่ที่อนุมัติใน78 วันเนี่ย Grayscale เพิ่งจะซื้อเป็นวันแรกนะครับ หมายความว่าแปลว่าหมดแล้วนะ แสดงว่าคืองี้นักวิเคราะห์เนี่ยเขาบอกอะไรนะ Grayscale เนี่ยเขาจะปรับพอร์ตเนี่ยนะให้จบเดือนมีนาใช่ไหมแต่ด้วยความว่าถ้าเกิดเขาลินขายเยอะตลาดมันช้ำ พอตลาดมันช้ำเนี่ยเขาตอนแรกเนี่ยเขาจัดหนักเลยนะวันแรกเลยนะเนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาจัดหนักเห็นไหมราคาร่วงระนาวเลยนะพอหลังๆนั้นมาเขาพยายามที่จะลินพอลินปั๊บเนี่ยดูนะมันก็จะมีบางช่วงที่จัดหนักอยู่บ้างคือถ้ามันขึ้นสูงๆก็อาจจะจัดหนักฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้การที่บิตคอยมันไม่ไปถึงแสนสักทีเนี่ยก็เพราะเหตุผลตรงเนี้ยนะฮะไอ้78วันที่ผ่านมานี่แหละนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่เป็นการซื้อครั้งแรกนะ เป็นการซื้อครั้งแรกหลายคนก็เริ่มพยากรณ์แล้วนะฮะส่วนตัวแม็กเองเนี่ยซึ่งเราก็ดู กราฟเข้ามาโดยตลอดนะเราก็จะเชื่ออยู่ไม่กี่คน กราฟของแม็กเองเนี่ยก็มองนะฮะว่าราคาของบิตคอยเนี่ยจะทำ pattern ตัว W เห็นไหมที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปว่ามันจะเหมือนตัว W ใหญ่อะนะมันจะมีบางช่วงที่มันขึ้นเพราะดาวเล็กๆนะเช่นอังคารต้องศุกร์นะพระไอเกตต้องราหูอะไรพวกนี้มันก็จะขึ้นลักษณะนี้แหละแล้วประคับประคองไป ถึงแม้ว่านะตลาดฮ่องกงเนี่ยนะ จะอนุมัติ spot บิตคอยก็จริงอ่ะนะฮะแต่จีนเนี่ยจะเข้ามาซื้อเนี่ยนะถ้ารัฐบาลปักกิ่งเนี่ยรัฐบาลจีนกลางเนี่ยเขาไม่โอเคเนี่ยคุณก็มาซื้อไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาก็เล่นในประเทศอีกอ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ย เม็ดเงินในฝั่งของเอเชียเนี่ยมันเลยไม่เข้าเต็มที่เหมือนที่เราเคยลุ้นกันว่าตลาดฮ่องกงจะเปิดกระดานเทรดเองใช่ไหม ผลสุดท้ายนี่กลายเป็นตลาดร้างนะ แล้วก็หลายคนก็ไปยื่นอะไรนะใบอนุญาตที่ฮ่องกงก็สรุปก็แป๊ก นะฮะการขึ้นที่ผ่านมานี่แทนที่จะเป็นการขึ้นที่ตลาดฮ่องกงกลายเป็นการขึ้นเพราะ spot Bitcoin ETF ของอเมริกามากกว่านะแล้วก็ขึ้นด้วยกองทุนด้วยฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าแม้ว่านะฮะการกดของราคาในรอบนี้เนี่ยนะจะมีการเทขายทำกำไรอยู่บ้างเพราะความกลัวนะฮะแต่มันก็ไม่กดไม่ลงฮะ มันกดไม่ลงมาหลายรอบแล้วรอบนี้ก็กดไม่ลงรอบนี้ก็กดไม่ลงเพราะอะไรฮะเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นกองทุนหมดเลยเนี่ยถ้าเกิดเราไปดูประวัติศาสตร์นะเรามาย้อนกันนะฮะการขึ้นรอบนี้เนี่ยเกิดจาก Binance เนี่ยนะฮะเปลี่ยน นะฮะเปลี่ยนไอ้ BUSD นะมาเป็น Bitcoin นะไอ้รอบนี้นะรอบนี้นะไอ้นี่ FTX นะแล้วไอ้กลุ่ม T-Arrow ล้มนะอันนี้ Luna นะเวิร์กนี้คือเวิร์ก Luna คุณดูนะ Luna เนี่ยนะทำให้ตลาดแตกตื่นขนาดไหนนะอันนี้ Luna นะอันนี้ T-Arrow แล้วกลุ่ม T-Arrow พอร์ตแตกอะไรกันในช่วงนี้นะอันนี้โซนนี้จะเป็นโซนของ FTX อันนี้แท่ง FTX นะหลังจากนั้นมาก็หยึกหยึกหยักหยักเป็นรูป W เห็นไหมหลังจากนั้นมาเนี่ยตัวBNB โดนเล่นนะ BUSD โดนเล่นก็Binance ก็เลยเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนจากBUSD มาเป็น Bitcoin มาเป็น Ethereum ราคาก็ขึ้นมาในช่วงนี้เป็นการเปลี่ยนคือ swap กลับนะฮะมันเลยทำให้เม็ดเงินเข้ามาอยู่ใน Bitcoin หลังจากนั้นมาเนี่ยราคาก็หยึกหยักแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องSilicon Valley นะถ้าใครจำได้นะธนาคารล้มอ่ะนะฮะธนาคารล้มก็ขึ้นมาอันนี้ แล้วดาวพฤหัสก็เข้ามานะมันก็ฟัดกับราหู1ต่อ1ไอ้ช่วงนี้มันเป็นโซนพระเสาร์นะเสาร์ต้องราหูคู่มิตรไอ้โซนนี้คือดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ในดวงกำเนิดนะแต่มีราหูนะก็ฟัดกันไปฟัดกันมาจน ในช่วงตุลาราหูย้ายออกใช่ไหมพอหลังจากนั้นมามันก็ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้ที่คุณเห็นเนี่ยนะขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะตั้งแต่ราหูย้ายจนดาวพฤหัสย้ายออกนะแต่ด้วยความว่าไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นนั่งร้านของพวกบรรดากองทุนเขาเรียกปราสาทหินไอ้ตรงเนี้ยที่มันขึ้นพวกนี้มันคือรายย่อย นะอย่างที่ตัวคุณ CK บอกหรือคนอื่นพูดนะเขาก็บอกแล้วว่าไอ้การขึ้นครั้งก่อนเนี่ยมันเกิดจากรายย่อย รายย่อยเนี่ยได้รับเงินมาจากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยพิมพ์เงินในช่วงโควิดอ่ะนะฮะทุกรัฐบาลเนี่ยปริ้นเงินในช่วงโควิดเนี่ยนะฮะพวกรายย่อยก็ไม่รู้จะไปซื้ออะไรก็มาซื้อคริปโตนะอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรมาเทรดคริปโตมันเลยขึ้นรอบนี้แต่ด้วยความว่ามันเป็นเงินเขาเรียกเงินร้อนนะมันไม่ได้เงินที่ มีเก็บไว้ได้นานๆเนี่ยนะฮะในช่วงที่ลูน่าล่มมันก็เลยตกล่วงลงมาถึงตรงนี้อันนี้คือเขาเรียกว่าตลาดเม่าแตกนะ อันนี้หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นโลกสถาบันละ นะฮะใครที่เก็บในโซนนี้เนี่ยในโซนที่มัน 16,000 เนี่ยนะคุณมี Binance นะคุณมีบรรดาธนาคารบรรดากองทุนเนี่ยเป็นนั่งร้านเนี่ยให้คุณหมดเลย นะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะกดเนี่ยอย่างที่หลายคนบอกถ้ากดต่ำสุดก็อาจจะลงไม่ถึง 50,000 นะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยวกเวกวกเวกอยู่อย่างเงี้ยตามที่แม็กเขาว่านะฮะแล้วถามว่าไทม์ไลน์มันจะจบเมื่อไหร่นะจริงๆเนี่ย ไทม์ไลน์เนี่ยนะของตัวไททันเองเนี่ยเขาก็มองนะฮะจบ ประมาณวันอันเนี้ยเขามองนะภาพใหญ่เนี่ยก็คือจะปลายปี 2025 นะเข้าปี 2026 นะคือจบรอบนะ ซึ่งเขาตีเนี่ยเขามองนะเกือบ 400,000 เหมือนกันนะอันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรนะสำหรับไททันนะฮะ อันนี้ไททันนะไททันก็มองว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะใช้เวลานะประมาณนะฮะ578 วันเอานับเลยฮะนับจากตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยไป578 วันเอาแค่500 วันก็พออะนะคุณก็ตั้งเรียก ตั้งรอเลยนะ500 วันนะจะจบลงก็คือเป็น all time high นะเป็นจุดสูงสุดนะ อันนี้ก็ของไททันนะฮะส่วนตัว CryptoQuant นะ CryptoQuant เนี่ยก็ให้วันที่เป๊ะเลยคือเขาพยายามยึดวันที่28นะครับพฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยเป็นปีที่มักจะราคาขึ้นนะ โดยเขาดูจากนะฮะทุกรอบเนี่ยก็มักจะราคาพุ่งนะในช่วงเดือนวันที่28นะฮะพฤศจิกา เขาก็ mark ไว้นะฮะจุดสูงสุดเนี่ยเขา mark ไว้วันที่28พฤศจิกาปี2024 คือปลายปีนี้ ปลายปีนี้เนี่ยราคาอาจจะไปยืนอยู่ที่แสนอันนี้ตาม pattern ที่เขาพูดนะ เขามองนะแต่ก็ไม่แน่อะไรก็เป็นไปได้ฮะมันอาจจะไม่ขึ้นหรืออาจยังไงก็ได้นะเขามองว่ามันจะจบเนี่ยนะฮะ มันจะจบหรือลงมาทำจุดต่ำสุดเนี่ยนะในเดือนพฤศจิกาปี 2025 เดิมเนี่ยกราฟเก่าเขานะเขามองว่าจะเป็นปี 2025 เป็น all time high นะแต่เขามาเปลี่ยนนะเขามาเปลี่ยนเนี่ยเขามองว่าNovember นะก็คือพฤศจิกาปีนี้ นะคือ all time high คือเขาอะเร่งมาเร็วกว่าเดิม คือก่อนนู้นน่ะนะฮะกราฟก่อนนู้นนะคือทุกคนเนี่ยจะมองปี 2025 หมดเลย แต่ตัว CryptoQuant เนี่ยเดิมก็มองปี 2025 เหมือนตัวไททันแล้วก็เหมือนของ Mac นะ Mac ก็มอง 2025 แต่ตัว CryptoQuant เนี่ยมองทางเทคนิคเนี่ยว่าจะเป็นปี 2024 คือพฤศจิกาปีนี้นะพฤศจิกาปีนี้ หลายคนที่ถือทนถืออยู่ก็ใจชื้นแต่มันก็ขัดแย้งอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีราหูต้องเสาคู่มิตรไง ราหูต้องเสาคู่มิตรเนี่ยมันเกิดพฤษภาปี68นะฮะ8พฤษภา68น่ะลากยาวไปน่ะมันจะไปสอดคล้องกับไอ้กราฟเก่ามากกว่ากราฟใหม่ อันนี้ก็ดูเอานะแต่ในระหว่างทางนี้เนี่ยถ้าเกิดเหรียญไหนๆนะไม่ว่าเหรียญไหนก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็น ชิบะไม่ว่าจะเป็นเปเป้ไม่ว่าจะเป็นบ้องหรือโฟกี้เนี่ยซึ่งตัวบรรดานะexchange ต่างๆค่อนข้างกล่าวต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาจัสตินซันก็ดีหรือคนใน ในวงการเนี่ยเริ่มจับเหรียญมีมแล้วเพราะมันเป็นเหรียญที่เปลี่ยนชีวิต คือเหรียญใหญ่ในเช่น Bitcoin Ethereum อ่ะมันเป็นที่เก็บเงินก็จริงอะนะแต่มันไม่สามารถผลักดันราคาให้เปลี่ยนชีวิตได้เช่นผมยกตัวอย่างนะผมซื้อนะ 10,000 บาทไปกับ Bitcoin นะ 10,000 บาทนะไปกับ Bitcoin นะฮะตอนที่มันลงไป 16,000 เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะมูลค่าของ Bitcoin ตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 23,000 บาท อันนี้เท่าที่ดูครั้งสุดท้ายนะ แต่ผมเอา 10,000 ไปซื้อเปเป้นะ ฮะในตอนนั้นเนี่ยเงินของเปเป้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 73,000 บาท แสดงว่า 10,000 โตขึ้นไปกี่เท่า 7 เท่า ผมถึงบอกไงว่าเหรียญมีมเนี่ยมันก็มี1ความเสี่ยงถ้าเกิดมันไม่ไปมันก็แป๊กนะแต่ถ้ามันไปมันก็รวยมันเลยเปลี่ยนชีวิตฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกนะฮะว่า รอบนี้เนี่ยนะถ้าใครสอยราคาถูกมาเนี่ยให้รอใจเย็นๆดูไปก่อนนะถ้าพฤศจิกาปีนี้มันถึงเป้าก็ควรจะทำกำไรบ้างนะแล้วพอหลังดาวราหูต้องเสาคู่มิตรมันอาจจะมีเรื่องดีเข้ามา ตัวทรัมป์เองอาจจะบ้าระห่ำนะ บอกว่าไอ้หนี้อเมริกาเนี่ยนะไอ้ที่มันเป็นเงิน fiat เนี่ยยกเลิกนะยกเลิกปลดพาเวลด้วยนะปลดไปให้หมดเลยปลดให้หมดเลยพวกนี้คือตัวปัญหาอะไรอย่างนี้เปล่าเสร็จแล้ว ตั้งคนใหม่ขึ้นมาแล้วสร้าง stablecoin มาเอานี่เลยเนี่ยนะฮะตัวXRP เนี่ยนะซึ่งวันนี้มีข่าวลือกันเนี่ยนะฮะว่าอีลอนจะใช้ XRP กับแพลตฟอร์ม X นะฮะเป็นข่าวลือนะฮะเป็นข่าวลือนะ ก็ต้องดูกันไปนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวม ส่วนวันนี้เองเนี่ยนะ ChatGPT ก็พยากรณ์นะจริงๆ ChatGPT เนี่ยไอตัว Time Tabloid เนี่ยนะเขาก็มักจะเอา คำทำนายของไม่ว่าจะเป็น Google นะGemini นะ Google ราศีเมถุนเนี่ยหรือ ChatGPT มาพูด จริงๆแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะฮะ Luna Sea เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าราคาจะขึ้นไม่ขึ้นมันคือการ peg คุณจะรอจนกว่า peg ก็ได้นะคุณจะรอจนกว่า peg ก็ได้คือ peg จบเนี่ย คือถ้ามันกลับมาเหมือนเดิมราคามันก็ไปต่อได้นะแต่มันจะที่แน่ๆมันจะเหวี่ยงกันสนุกเลยแหละเพราะหลายคนมันจะทำกำไรนะรวมถึงผมด้วยอะรวมถึงผมด้วยปัญหาก็คือว่าก็อยู่ที่ว่าคุณจะจัดการบริหารพอร์ตยังไงหลังจากนี้ส่วน Ripple เองอ่ะทางตัวจาวันเองก็ยังมองเป็นมุมบวกนี่เขามองราคาไว้เท่าไหร่เนี่ย โอ้จาวันมองรอบนี้ไว้ไกลมากเลยนะ เขามองไว้เนี่ยประมาณ200ดอลลาร์สหรัฐนะเขามองไว้200ดอลลาร์สหรัฐนะใครถืออยู่ก็ยินดีด้วยจะโตขึ้น 30,000 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรก็เป็นไปได้ฮะ แล้วจาวันนี่ก็มาแม่นหลายรอบแล้วนะฉะนั้นดูกันไปสำหรับ Ripple นะฮะส่วน Grayscale เองก็มีเงินไหลเข้าเป็นครั้งแรกตั้งแต่เปิดตัวมานะ อันนี้ก็เป็น pattern ของแม็กกันนะฮะ อันนี้พูดถึง Ripple กับ Amazon นะก็เป็นข่าวกาวฮะยัง ต้องดูนะว่าเขาจะใช้ตัว Ripple เนี่ยนะหรือ XRP เนี่ยเป็น SWIFT นะแทนระบบ SWIFT ในอนาคตหรือไม่นะอีลอน มัสก์บอกว่า ตัวดอลลาร์เนี่ยหรือเงินดอลลาร์เนี่ยนะจะไม่มีค่าอะไรเลยฮะ จะไม่มีค่าอะไรเลยคือปัญหาหนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะมันมีปัญหาที่ใหญ่หลวงมาก หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นปัญหาแล้วว่า สรุปแล้วไอ้ปัญหาหนี้สหรัฐอเมริกามันจะแก้ไงเพราะตอนนี้หนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเกินไป 100% ของ GDP แล้วนะ อันนี้ก็เป็นแท่งเขาเรียกว่าแท่งอภินิหารนะตั้งแต่เกิด spot Bitcoin มาเพิ่งจะเกิดครั้งแรกนะแล้วก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยสายไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ล้างพอร์ตกันสนุกสนานนี่แหละ future ฮะ ผมว่า เอาเงินไปซื้อ spot แบบราคารากมะม่วงดีกว่าไหมนะซื้อเหรียญรากมะม่วงไปขายตอนเป้าหมายดีกว่านะมันก็รวยกว่านะผมว่านะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะวาฬ Grayscale หยุดการปล่อยของแล้วแสดงว่าหลังจากนี้จะเป็นขาขึ้นนะจะเป็นขาขึ้นวันนี้เองก็ทำคลิปพยากรณ์ตัวบ้องอะนะฮะจริงๆบ้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมาตัวหนึ่งที่ผมก็มองนะ ผมเนี่ยจับเก้าอี้ไว้แน่นมากเลยนะฮะตั้งแต่มันขึ้นรอบที่แล้วเนี่ยแล้วมันทะลุ all time high เดิม นะผมมั่นใจเลยว่ามันต้องไปต่อเพราะอะไรเพราะมันยังไม่จบ bull run ไงถ้ามันยังไม่จบ bull run เนี่ย แล้วเหรียญมันขึ้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะดูมันไปก่อนนะดูมันไปก่อนเพราะว่าถ้าในตลาด bull run น่ะไอ้โปรเจกต์หมาต่างๆเนี่ยนะมันต้อง หงายการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา แต่ผมก็มองนะว่า สัก10 สตางค์ผมก็อาจจะไปแล้วนะแต่พอเทียบ Market Cap แล้วเนี่ยระหว่างตัวหมาเล็กนะก็คือหมาบ้องเนี่ยกับตัว Dog เนี่ยนะฮะมันอยู่ที่ประมาณ5 สตางค์ นะมันอยู่ที่5 สตางค์แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการเผาไปหรือยัง แล้วปริมาณของบ้องเนี่ยนะต้องบอกก่อนว่าบ้องเนี่ย มีอุปทานมากกว่าลูน่าซีเยอะมากเลยเขามีอุปทานอยู่ทั้งหมดเนี่ย93 trillion ส่วนลูน่าซีมีอุปทานนะอยู่แค่6 trillion ถ้าเกิดบ้องถึง1 บาทได้ลูน่าไม่เหลือแล้วครับมันน่าจะเกินไปกว่านั้น นะฮะถ้าเกิดบ้องถึงได้ลูน่ามันก็ถึงได้แต่อย่างที่บอกอะอะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตอย่าเพิ่งไปบอกว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าชิบะก็ตีแสกหน้ามาแล้วรอบหนึ่งฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่ารอดูให้มันจบ bull run รอบนี้ก่อนนะใจเย็นๆนะอันนี้เป็นดัชนีนะดอลลาร์เขาก็มองกันนะว่าถ้าเกิด ตัวมูลค่าของดอลลาร์เพิ่มขึ้นนะบิตคอยลดลงนะถ้า มันลงบิตคอยเพิ่มขึ้นนะเขาก็อ้างอิงจากเปรียบเทียบกันนะฮะ อันนี้เป็นช่องทางนะก็ save เก็บไว้นะฮะเผื่อคุณไม่ทำตอนนี้คุณจะไปทำตอนปลายปีก็ได้เพื่อเอาไว้ลดหย่อนภาษีปีหน้านะ คุณต้องทำคือถ้าจะทำก็ทำก่อน31เนี่ยผมก็ save เก็บไว้เดี๋ยวรอได้เงินจากคริปโตก็คงต้องทำเพราะว่าจะเสียภาษีบานตะเกียงเลยแหละนะอันนี้ก็เป็น pattern นะ ตัว นักเทรดหรือนักคริปโตต่างๆเนี่ยเขามองอย่างนี้ เขามองว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันจะฟื้นอย่างช้าๆผมว่ามันฟื้นตรงนี้เนี่ยมันก็อย่างที่บอกแหละว่ากราฟมันจะประคับประคอง นะฮะ ด้วยดาวเล็กๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันจะขึ้นจริงๆผมว่าน่าจะมาจากฝีมือทำอ่ะอีกเรื่องนึงเรามาดูความกาวนะจริงๆเนี่ยความกาวมันเริ่มต้นมาจากตัวอีลอนเนี่ยนะ อีลอนเนี่ยเขาก็พูดถึงการแก้ปัญหาคนที่ใช้รูปปลอมอะไรพวกนี้นะฮะโดยใช้การตรวจสอบจริงๆเนี่ยผมมีปัญหามากเลยเพราะว่าตอนแรกผมใช้รูปเสื้อเหลืองใช่ไหมแล้วพวก มิจฉาชีพเขาก็ไปปลอมผมเปลี่ยนเป็นรูปฟ้ามันก็ยังตะปลอมนะ ก็ช่างจะปลอมนะแล้วก็เหมือนซะด้วยนะฮะแต่ก็เหมือนไม่หมดนะฮะ เพราะว่าตัวลายผมเองเนี่ยผมไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษผมใช้ภาษาไทยแล้วก็ใช้อักขระพิเศษด้วยมันก็ยังปลอมอีกต่างหาก อีลอนเองเนี่ยเขากำลังจะแก้ปัญหาตรงนี้โดยใช้ แอปพลิเคชันหรือ solution ในการตรวจสอบนะในแพลตฟอร์มของ X นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะจะได้แก้ปัญหาเพราะว่าผมเนี่ยแก้ปัญหาด้วยตัวผมเองก็คือแก้ที่ตัวเราเองอ่ะโดยการทำ Twitter Blue นะฉะนั้นแล้วเนี่ย Twitter ของผมเนี่ยจะเป็น Twitter ที่เป็น Twitter Blue แบบเนี้ยนะฮะอยู่ด้านหลังนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์ต้นคนไหนไม่มี Twitter Blue นี่แปลว่าตัวปลอมนะอีกอันนึงมันมีการไปถามฮะคนในชุมชนXRP เนี่ยนะเขาก็ไปถามว่า เนี่ย นะฮะจะชำระเงินด้วย XRP ในแพลตฟอร์ม X เมื่อใดนะ ปรากฏว่า มันก็ไม่ได้มีการพูดถึงหรอกนะฮะเพราะว่าตัวชุมชน Doge เองเนี่ยเขาคาดหวังว่านะฮะอีลอน มัสก์เนี่ยจะใช้ Doge มากกว่านะแล้วจริงๆเขาก็กาว Doge มาโดยตลอดเขาอ้างว่าพนักงานนะของเขาเนี่ยถือ Doge เขาก็เลยสนับสนุน Doge เพราะว่าเป็นการสนับสนุนพนักงานเขาเองจริงๆมันเป็นข้ออ้างฮะ คุณจะทำอะไรคุณก็มันต้องหาความชอบธรรมอ่ะนะคุณจะหาความชอบธรรมยังไงเหมือนลูน่าซีรอบที่แล้วมันขึ้นก็เพราะว่ามันมีการปรับ เผา 1.2% ใช่ไหมมันก็เลยชิงขึ้น โดยอาศัยข่าวดีในการขึ้นฉะนั้นมันต้องมีข่าวดีก่อน นะถ้ามีข่าวดีเนี่ยมันก็จะขึ้น นะเขาเรียกว่าขึ้นโดยข่าวดีมันต้องมีข้ออ้างฮะทำอะไรต้องมีข้ออ้างฉะนั้นก็ต้องดูไปฮะจริงๆแล้วตัว Doge เนี่ยน่าจะเป็น สกุลเงินดิจิตอลประจำแพลตฟอร์ม X นะแต่ตัว Ripple เองเนี่ย จะไปไกลกว่านั้นจะเป็นทรัพย์สินข้ามประเทศนะโดยการผลักดันของรัฐบาลมากกว่าก็ต้องดูไปนะก็ขอให้ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีแล้วกันนะนี่ก็เป็นคลิปอัปเดตนะสถานการณ์ประจำวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ